สวัสดีครับ ผม MILE NOIRNESS วันนี้จะมา Review SG Kit Toy Assault Wolf Progrise Key จะเป็น Progrise Key และอัปเกรด Kamen Rider Vulcan Kamen Rider Vulcan Assault Wolf โอเค เริ่มเลยนะครับผม นี่คือหน้าตาของ SG Kit Toy Assault Wolf Progrise Key ในส่วนด้านหน้าจะเป็นรูปของหัวหมาป่า แล้วก็มีรูปหัว Kamen Rider Vulcan Assault Wolf นะครับ เปิดมาด้านในจะเป็นรูปของหัวหมาป่าไม่สมส่วนนะครับผม เป็นสติ๊กเกอร์นะครับ ลำโพงตรงนี้นะครับผม สี Progrise Key คือเป็นสีน้ำเงินกับสีฟ้าเมทัลลิกนะครับผม ด้านข้างปุ่มเล่นตรงนี้ ด้านหลังใส่ถ่าน LRCC 2 นิ้วด้วยกันนะครับผม ด้านข้าง ด้านล่าง ด้านบนก็เลยไม่ได้นะครับผม โอเคเราฟังเสียงเลยดีกว่านะครับผม
Assault Wolf's ability. Zero One Driver. There is nothing stronger. Big shot ready. Fire. Ready, go. No chance of surviving. Shot Riser. Ready, go. No chance of surviving.
ก็กระบวนเดิมแล้วนะครับผม ครับก็จบกันแล้วครับสำหรับการ Review SG Kit Toy Assault Wolf Progrise Key หากชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ หากผิดพลาดจะขออภัยด้วยนะครับผม ก็จบกันแล้วครับ ไว้เจอกันต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ